ครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับมาหาน้องคาบอยครับเนื่องจากว่ามีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาเพิ่นเพิ่นเห็นน้องคาบอย อยู่ในคลิปแล้วเพิ่นโอนเงินมาให้ครับพี่น้องครับ เพิ่นโอนเงินมาให้ว่าน้องคาบอยมากินมาม่า <laughs> ว่าอั่นซื้อมาม่าให้น้องคาบอยเนี่ยตอนนี้จานร้อยมาหอดเฮือนแล้วครับลงจากรถแล้วเดี๋ยวเอาของลงมาก่อนนะครับ เอาน้าต้อยน้าต้อยสวัสดีครับ มามาช่วยหน่อยน้าต้อยเดี๋ยวช่วยยกของให้หน่อยครับ เอาของไปมอบให้น้องคาบอยพอดีน้าต้อยบ้านใกล้ๆกันนะครับ มีมาม่ากับมีอันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บ่ครับบ้าน บ้านประจรแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาโอ้ยพอดีแล้วน้าต้อยมาจังหวะพอดีเลยประจรคาบอยอยู่บ้านบ่น้ออยู่บ้านบ่ครับ น้องคาบอย โอ้หมาก็มี
เอา
เอาเดินได้นะต้อยระวังหมานะ
ระวังระวัง
ไปไปนะต้อยไป
อ่า
เป็นตาดิโด
สวัสดีครับป้าจรสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีโอ้ยเนาะนี่ไงน้องคาบอยพระเอกในงาน สวัสดีครับหรือยังลูกครับ
อีกรอบหนึ่งครับก็ได้
พอดีแฟนคลับ เอฟ ซี ครับป้าจรเพิ่นเพิ่นเบิ่งคลิปน้องคาบอยเตะตะกร้อย้อนว่านบ่ได้เตะหรอกเพิ่นไปนั่งเบิ่งก็เตะตะกร้อผมเลยไปถามว่าน้องคาบอยมักกินหยังว่าแต่มักกินมาม่าเพิ่นว่าเลยมีคนใจดีจังเด้ซื้ออ้ายเพิ่นว่าซื้อเฟซอ้ายเพิ่นว่าอ้ายคำเกิงแต่ว่าน้องคาบอยขอบคุณเพิ่นอยู่ดอกบัดบัดอันนั้นแต่ว่าสิมอบก่อนเนาะน้าต้อยเนาะเอาฝากน้าต้อยมอบให้หน่อย
มอบมอบมอบให้แม่
มอบมอบให้น้องคาบอยกับแม่นี่แหละครับเอาน้องคาบอยขึ้นมา
มาลูก
ขึ้นมา
เออเอาเอามอบมอบเลยนะครับมีขนมนมเนยมีมาม่าหนึ่งลัง แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นทุนการศึกษา
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่าฝากเลยฝากน้าต้อยเป็นเป็นคนมอบเลย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
อ่านับนับอ่า
นับเลยเหรอ
นี่แหละครับส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นทุนการศึกษานะครับ
โอ้ก็พอดีละสิบหกพฤษภา
ครับผมเปิดเทอมวันไหนนะลูก
หกพฤษภาครับ
สิบหกพฤษภาเอาให้น้าต้อยเป็นคนมอบเลยนะครับขอบคุณมากน้าต้อยวันนี้โอ้ยมอบเลยครับมอบเลยอ่ามอบให้น้องคาบอย
เอออ้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับคนใจบุญเพิ่นคือว่าเพิ่นเห็นน้องคาบอยเพิ่นเอ็นดูครับเพิ่นเอ็นดูเพิ่น้เพิ่นฮักน้องคาบอยว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่นแล ว
ไอ
ฝากจานร้อยเด้อว่าซั่นว่า
จะลอย
ฝากไปซื้อมาม่ากับขนมนมเนยส่วนที่เหลือก็เป็นทุนการศึกษาของน้องว่าซั่นว่าเอาให้น้องคาบอยฝากขอบคุณพี่คำเกิงซื้อเพิ่นเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับที่
อ่าพี่ครับ
แล้วก็
อ้าวขอบคุณ
เอาเดี๋ยว
ขอบคุณขอบคุณ
หลายๆเด้ อ
เอาน้องคาบอยก่อน
หลายๆครับ ให้ร่ำให้รวยครับ
ครับผม
ให้มั่นให้ยืน
เออไอ้คำเกิงซื้อเพิ่น
ความเจ็บอย่าสิได้ความไข้ก็อย่าให้มีครับ
ปาดคือเว้าเป็นเด้อล่ะ
เออ <laughs> เว้าเป็นแท้เนาะ
ชื่อเฟซคำเกืองแม่นบ่ครับ
ไอ้คำเกิงซื้อล่ะ
ไอ้คำเกืองเดี๋ยวผม
อ่า
add เฟซไปขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งครับ
ครับผมเนี่ยน้องคาบอยมีเฟซบ่แม่นบ่ลูก
มีอยู่ครับ
สุดยอดเลยเอาคุณแม่ขอบคุณเพิ่นนำบัดนี้ครับคุณแม่
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเอ็นดูน้องก็ได้
ครับ ครับ
แม่ก็ทุกข์ๆยากๆแหล้วเนาะ
อืม
อยู่สองคนกับน้อง
ครับผมเอา
อ้ายก็ไปทำการทำงานก็พอส่ำนั่นล่ะ
ครับ พ่อลุงนี่คือคือบ่ได้อยู่แล้วเนาะแม่ป้าเนาะ
บ่ได้อยู่แหล้ว
โอ้เพิ่น
แปดปีผ่านไปแล้ว
เพิ่น เพิ่นเสียแต่โดนแล้วเนาะป้าเนาะเอาบ่เป็นหยังครับเฮาก็สู้ต่อไปนะครับกัดอยู่กันสองแม่ลูกนี่แหละครับนะครับ
แม่น อืม สู้ อืม
ดูกันสองแม่ลูกอีกลูกชายอีกผู้หนึงว่าอยู่กรุงเทพบ่แม่
อยู่
กรุงเทพครับ
น้องบิ๊กน้องบิ๊กอ้ายอ้ายอ้ายเพิ่นนี่นะครับ
กรุงเทพ น้องบิ๊ก
อ้ายผมเองครับ
ครับนี่แหละครับเฮือนเฮือนของป้าจรหรือว่าเฮือนน้องๆคาบอยครับอันนี้สิเป็นนอกซ่าน นี่ครับบ้านเพิ่นสิเป็นหลังนี้แต่ว่าไฟบ่ค่อยเปิดไปนะมันมืดๆจักหน่อย
บ่ทันได้เปิด เพราะว่ามาแต่รับจ้าง
ขออนุญาตเบิ่งเฮือนจักหน่อยครับ นี่แหละครับบ้านแบบ อีสานบ้านเฮาสมัยตะกี้อาจจะมืดนะจักหน่อยพี่น้องครับนี่ นี่คือเฮือนของน้องคาบอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีมุงมีหยังนี่แหละครับเอามืดบ่เป็นหยังเนาะบ่เปิดก็ได้ดอกครับมันมืดเนาะเอา อ่านี่แหละครับ เฮือนของน้องคาบอยครับอยู่กันกับแม่เพิ่นสองคน น้องคาบอย
ครับผม
บาดนี้บ่ทันจบเด้อครับอ้ายคำเกืองผู้เดียวเด้ สิมีสิมีเอื้อยกับอ้ายเพิ่นสิฝากมาอีกอยู่เพิ่นเพิ่นตอบจานร้อยมาแล้วว่าเพิ่นอยากฝากมาให้น้องอีก แต่ว่า อ่าจานร้อยนี่เอา เอาเลขที่บ้านผู้ใหญ่บ้านให้เพิ่นให้เพิ่นส่งมาเงินผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับผม
แล้วก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านเอามาให้เฮาเนาะ
ครับ ครับ
ได้มาส่งฮอดพยาบาลก็ได้อยู่ดอก
โอ้ย ครับผมเอาขอบคุญขอบคุณเพิ่นอีกคือเก่าคันเพิ่นส่ง
ครับ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลาย
มาอีกสองเจ้าเนาะแม่เนาะ
ๆ เด้
ครับ
อ
ครับนี่
ให้มั่นให้ยืนให้ร่ำให้รวยเบิ
อืมให้ร่ำ
ครับ
ดซุผู้ซุคน
ให้รวยเด้อผู้ใจบุญเลย
ครับผม ครับผมนี่แหละคือชีวิตการเป็นอยู่อีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องฮักแพงแบ่งปันกันเพิ่นว่านะครับผมน้องคาบอยก็
ครับผม
จานร้อยเป็นซื่อกลางนะครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณอ้าย คำเกิงนะครับซื้อเฟซเพิ่นเป็นหมู่ในเฟซจานร้อยเนี่ยแหละครับเพิ่นก็เลยทักทายมาเพิ่นโอนเงินมาให้ แล้วก็จานร้อยก็มาซื้อของแน่ก็เหลือเป็นทุนการศึกษาน้องแน่นะครับผมเอ้าพี่ท้ายมาขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะน้องคาบอยเนาะขอบคุณอ้ายคำเกิง
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณอ้ายคำเกิงอ้าแม่ป้าจร
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับผมสู้ชีวิตต่อไปเด้อแม่ป้าเด้อ
จ้า
นะครับยังก็เว้นก็ไปปลูกมันน้ำเขาเนาะ
แม่น
ครับผมเอ้าจานร้อยก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับขอบคุณน้าต้อยที่หิวของมาส่งมื้อนี้นะครับขอบคุณน้าต้อยครับ นะครับเอาอยู่ดีมีแรงกันสุขุสุขคนนะครับผู้
เออไป
ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าเลยว่าอยู่ทั้งเมืองหลวงกวางใหญ่นะครับเห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นกระจกสะท้อนกลับไปนะครับนี่คือคนอีสานเฮาฮักแพงแบ่งปันกันบ่แม่นว่า อ่ารังเกียจเดียดฉันกันอันนี้คือว่าฮักแพงแบ่งปันกันอีหลีเนาะครับเนาะ
โอ้ยฮักแพงแบ่งปันเบิ่งกันแหละ
จ้า ครับผมอ้าวสบายดีเด้อป้าเด้อบ้านไหนเด้อขออนุญาตแล้วครับอ่าขอบคุณน้องคาบอยด้วยขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับ
จ้า หลายๆ
เอฟ ซี ขอบคุณอ้ายคำเกิงครับขอบคุณครับ